สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยนะคะ สุราษฎร์ธานีบอกเลยว่า วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ว่ารถที่ร้านของเรามีรถรุ่นไหนบ้าง สเปคอะไรบ้างนะคะ วันนี้จัดมาให้ทั้งรถกระบะรถเก๋งนะคะ รถตู้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทุกคันเลยนะคะ ใครอยากได้สเปคไหนก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ มาดูที่คันแรกกันเลยลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะคะ 2.4 Mid Z Edition นะคะ Toyota Revo 2.4 Mid Prerunner นะคะ ลูกค้าคันนี้มาในส่วนของปี 2020 นะคะ เลขไมล์วิ่งใช้งานไปเพียง 64,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้เกียร์ออโต้นะคะ เปิดแคปได้ 90 องศามาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างนะคะ ดวงไฟคู่หน้าเป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านในได้เกียร์ออโต้ด้วย แล้วเปิดแคปได้ 90 องศากันเลยทีเดียวนะคะ กับราคาเพียง 499,000 บาทนะคะ ลูกค้า ต่อไปเลยนะคะ จะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ คันถัดไปลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max Cab นะคะ 1.9 Highlander นะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2019 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ สีเทาเงินสวยๆนะคะ เปิดแคปได้ 90 องศานะคะ คันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะลูกค้านะ ต่อไปนะจ๊ะกระบะแคปนะคะ ตัวเตี้ยเราก็มีลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ เป็นกระบะแคปแต่งซิ่งมาพร้อมโฉมหน้าพลิกโลกใหม่เลยค่ะ นะคะ ได้ปี 2022 นะคะ คันนี้บอกเลยเลขไมล์ก็น้อยนะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 32,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วได้เกียร์ออโต้ด้วย บอกเลยว่ากระบะแคปเกียร์ออโต้นะคะ หาซื้อเข้ามาได้ยากมาก วันนี้จัดมาให้คุณลูกค้าแล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ กับรถปี 2022 แต่งมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ โหลดหน้า 2 เซนติเมตรโหลดหลัง 3 เซนติเมตร แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ ได้ล้อแม็กแต่งทั้ง 4 ล้อเลย แล้วยางปีใหม่เลยทั้ง 4 เส้น ราคา 849,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ราคาของน้องจะอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สวยๆเลยกับเครื่องยนต์ 1.9 ลูกค้าค่ะต่อไปนะรถ 7 ที่นั่งของที่ร้านก็มีนะลูกค้านะสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะคะ Toyota Fortuner 2.4 Navi ปี 2019 นะคะคันนี้มาพร้อมสีเทาเงินสวยเดิมโรงงานนะคะ กับราคาเพียง 869,000 บาทค่ะ คันนี้ขับ 2 นะคะ กับเครื่องยนต์ 2.4V สีทองเงินสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ รถรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และไมล์แท้ 100% ปี 2019 869,000 บาทจ้ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบคันไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อไปนะลูกค้านะคันนี้จะเป็น Toyota Innova จ้ะลูกค้า สำหรับคันนี้นะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.8 แล้วเป็นตัว G ตัวท็อปเลยลูกค้าขากับปี 2019 ค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ 599,000 บาทกับเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ 599,000 บาทกับเครื่องยนต์ 2.8 ลูกค้าชอบคันไหนนะคะ แคปหน้าจอ ทักไลน์หาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ สามารถทักมาคุยเอกสารกันก่อนได้นะคะ หรือว่าดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะจ๊ะมาดูในส่วนของสาย Honda กันบ้างลูกค้าค่ะสำหรับ Honda นะ คันนี้จะเป็น Honda HRV นะคะ ปี 2018 นะคะ กับเครื่องยนต์ 1.8 รุ่น Limited นะลูกค้านะ Honda HRV กับเครื่องยนต์ 1.8 รุ่น Limited นะ เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 82,000 กิโลนะคะ กับราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 529,000 บาทค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ สีดำสวยเดิมโรงงาน ออปชั่นครบนะจ๊ะ ออปชั่นครบนะลูกค้านะ ต่อไปนะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Cross นะคะ ที่ร้านของน้องเปรี้ยวก็มีนะลูกค้านะสำหรับ Toyota Cross คันนี้จะได้ปี 2022 เลยนะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ ลูกค้าได้กล้อง 360 องศาเลย แล้วเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะ ได้กล้อง 360 องศาแล้วเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะ กับเครื่องยนต์ 1.8 ปี 2022 ค่าตัวของน้องนะคะจะอยู่ที่ 869,000 บาทค่ะ 869,000 บาทสีขาวสวยเดิมโรงงานนะคะ ภายในได้เบาะหนังสีแดงด้วยลูกค้า คันนี้ได้กล้อง 360 องศานะคะ เปิดสลูปได้ด้วย แล้วภายในได้ตัวเบาะสีแดงนะคะ ต่อไปนะสีทองเงินนะคะ เราก็มีมาให้นะลูกค้านะสำหรับท่านใดที่อยากได้ในส่วนของ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ คันนี้สีทองเงินสวยๆ กับปี 2022 นะคะ ค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 849,000 บาท 849,000 บาทนะคะ ได้กล้อง 360 องศาเช่นเดียวกันนะคะ เปิดสลูปได้ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆนะจ๊ะ เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูแถวหลังกันต่อนะคะสำหรับ Honda City นะลูกค้านะ ก็มีมาให้ลูกค้าเลือกเป็นปี 2016 นะคะ Honda City คันนี้เป็นปี 2016 ตัว V กับราคา 329,000 บาทนะคะ สีทองเงินสวยเดิมโรงงานได้ระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless นะคะ ปุ่ม Push Start ปี 16 นะลูกค้านะ 329,000 บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นคันสีขาวนะคะน้องเปรี้ยวก็จัดมาให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Honda City 1.5S คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ สีขาวสวยเดิมโรงงาน ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 ตำแหน่งนะคะ กับราคา 319,000 บาทกับเครื่องยนต์ 1.5 ลูกค้าค่ะ ต่อไปนะ ยาริสก็มีลูกค้าขาสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะ เป็นปี 2021 ค่ะ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 48,000 บาท 48,000 บาท ลูกค้าได้ตัวสปอร์ตเลยนะคะ Toyota Yaris Sport สวยๆ ภายในเบาะหนังนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้ สวยๆ เลยสีทองเงินนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ คันนี้ลูกค้าขาจะเป็นในส่วนของ Suzuki Ciaz นะคะ Suzuki Ciaz คันนี้จะเป็นปี 2021 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 279,000 บาท 279,000 บาท ได้ปี 2021 นะคะ ลูกค้าสีดำสวยๆ แบบนี้เลย ลูกค้าชอบคันไหนนะ capture หน้าจอนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะ 090-3247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นมาร์ทนะลูกค้านะมาร์ทมีทั้งปี 17 และปี 2019 เลย ราคาเริ่มต้น 239,000 บาทเท่านั้นสำหรับนิสสันมาร์ชจะเป็นเครื่องยนต์ 1.2E ตัวรองท็อปนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 4,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 4,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 239,000 บาท แล้วเลขไมล์ก็น้อยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ามีรถสวยๆ ให้ลูกค้าเลือกมากมายที่เสรีไทยรถสวยเลยนะคะ วันนี้พาให้ดูทุกคันนะคะ บอกเลยว่าพาให้ดูทุกคันเลยจ้ะพี่จ๋า สำหรับรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะคะ ในส่วนของ Toyota Camry อ่ะ คันนี้เลยลูกค้านะคะ กับปี 2018 รถสไตล์ผู้บริหารนะลูกค้านะ Toyota Camry กับเครื่องยนต์ 2.0 แล้วเป็นตัว G ตัวท็อปด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 689,000 บาทค่ะ คันนี้นะ 689,000 บาท นะคะ ปี 2018 ได้เครื่องยนต์ 2.0 แล้วเป็นตัว G ตัวท็อปเลยลูกค้าค่ะ ต่อมานะสาย Honda ก็มีลูกค้าค่ะที่ร้านนะ Honda Civic มีทั้งตัว E และตัว EL เลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว E ตัว E จะได้เบาะผ้านะคะ ปี 2019 วิ่งใช้งานไปเพียง 79,000 กิโลเมตร วิ่งใช้งานไปเพียง 79,000 กิโลเมตร แล้วลูกค้าได้ปี 2019 ด้วยนะคะ กับราคาเพียง 539,000 บาทค่ะ 539,000 บาทนะคะ กับเครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัว E ค่ะลูกค้า คันนี้สวยๆนะคะ ทรงสปอร์ต หรือว่าจะเป็นตัว EL นะคะ น้องเปรี้ยวก็มีมาให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ จะเป็นในส่วนของ Honda Civic 1.8 EL นะคะ ปี 2018 กับค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ 569,000 บาทนะ ลูกค้านะ ปี 2018 วิ่งใช้งานไปนะคะ เพียง 85,000 กิโลเมตรเท่านั้น วิ่งใช้งานไปเพียง 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้าค่ะ ต่อไปนะ Honda Jazz ก็มีมาให้สำหรับท่านใดนะที่อยากได้ Honda Jazz นะคะ 1.5 RS นะคะ หรือว่า Honda GK ที่ลูกค้าเลือกกันที่ลูกค้าเรียกกันนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะ ค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 439,000 บาท ได้ออปชั่นครบนะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัสกล้องมองหลังได้มาครบๆเลยออปชั่นของเขานะคะ กับเลขไมล์เพียง 87,000 กิโล 439,000 บาทได้เครื่องยนต์ 1.5 นะจ๊ะ ยาริสก็มีนะลูกค้านะมีให้เลือกถึง 3 สีเลยสำหรับ Toyota Yaris นะคะมีทั้งสีเทาเงิน สีเทาดำและก็สีขาวเลยนะคะมาดูที่คันแรกกันเลยคันนี้จะเป็นสีเทาเงินนะคะสภาพสวยเดิมโรงงานกับปี 2020 นะคะราคาของเขาจะอยู่ที่ 369,000 บาทค่ะ 369,000 บาทกับเครื่องยนต์ 1.2 นะคะได้ตัวสปอร์ตเลยค่ะคันนี้ลูกค้าได้ตัวสปอร์ตนะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะพวงมาลัย multifunction กล้องมองหลังมีมาให้นะจ๊ะหรือว่าจะเป็นคันนี้นะตัวรองท็อปนะคะกับ Toyota Yaris ลูกค้าคะกับ Toyota Yaris 1.2 Entry ปี 2020 นะคะวิ่งใช้งานไปเพียง 49,000 กิโลเมตรนะคะราคา 359,000 บาทเท่านั้น 359,000 บาทเท่านั้นเอง นะคะมีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะอยากได้สเปคไหนนะคะสอบถามกันได้เลยนะคะ Vios คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ราคา 408,000 บาทนะลูกค้านะกับปี 2022 เลยสีทองเงินสวยเดิมโรงงานนะคะออปชั่นครบเป็นตัวมิดด้วยนะคะเป็นตัวมิดแล้วออปชั่นครบนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะลูกค้านะก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะกับปี 2016 นะคะ Toyota Altis ปี 2016 กับราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะได้ตัว G ตัวท็อปเลยลูกค้านะคะหรือว่าจะเป็นคันนี้นะสีดำคันนี้บอกเลยว่ามีไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันลูกค้าคะกับค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะได้ตัว G ตัวท็อปเช่นเดียวกันกับเครื่องยนต์ 1.8 นะคะมีไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะกับเครื่องยนต์ 1.8 ได้เบรกมือไฟฟ้านะคะ 549,000 บาทลูกค้าคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น GR Sport นะคะน้องเปรี้ยวก็มีมาให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นรุ่น GR Sport เครื่องยนต์ 1.8 นะคะลูกค้าราคา 598,000 บาทเท่านั้น ราคา 598,000 บาทได้เครื่องยนต์ 1.8 แต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะได้ไฟตัดหมอกด้วยคู่หน้า นะคะมีกล้องมองหลังมาให้เบรกมือไฟฟ้านะคะได้ตัวสปอร์ตเลยกับราคา 598,000 บาทปี 2019 วิ่งใช้งานไปเพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นคันนี้ปี 2019 เลขไมล์ 30,000 กิโลนะคะด้านในได้ล้อแม็ก two-tone เดิมๆโรงงานนะคะกับราคา 529,000 บาทค่ะ คันนี้นะ 529,000 บาท ลูกค้าชอบคันไหนนะคะทักหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพช่วยดันทุกเคสนะคะทักหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ